ทำไมต้องประท้วงทำไมถึงต่อต้านรัฐบาลเขาบอกชัดหนึ่ง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาจากการรัฐประหารอยู่มาตั้งห้าปีแล้วเสร็จแล้วก็ มาเป็นรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ นะครับรัฐธรรมนูญมีปัญหา นะรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้สวสามารถเลือกนายกได้ทำให้ นะสสฝ่ายค้านเสียเปรียบ นะเวลายกมือโอกาสในการเลือกนายกยากมันต้องเอาสวสสมารวมกัน สองร้อยห้าสิบ บวกห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบต้องได้เสียงเกินกึ่งมันไม่มีทางที่จะมีเสียงสสเกิน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกับกติกาก็เอาเปรียบแล้ว นะก็คือหมายถึงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการกำหนดสวให้เลือกนายกนักศึกษาบอกว่าเริ่มต้นกติกาก็เอาเปรียบก็คือเริ่มต้นก็โกงแล้ว นะส่วนใครโกงก็ไปคิดเอาเอง นักศึกษารู้ขนาดนี้เริ่มต้นก็โกงแล้วอ่ะ นะนะ ทุกพรรคการเมืองเวลาลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคนมีหนึ่งคะแนนเสียง นะรัฐบาลสมมติได้เท่าไหร่ได้ได้ร้อยกว่าเสียงก็ได้ร้อยกว่าร้อยกว่าคะแนน นะแต่ปรากฏเวลาจะเลือกนายก รัฐบาลมีสองร้อยห้าสิบมาจากสวนักศึกษายังรู้เลยเริ่มต้นก็โกงแล้วรัฐธรรมนูญเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับและสวนี่เลือกมาก็เป็นไงไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลนักศึกษายังรู้เลย เลือกมาเพื่ออะไรอวยรัฐบาลมาสอพอรัฐบาลอย่างเดียวนักศึกษายังรู้ เพราะฉะนั้นเอาเปรียบแล้วสองร้อยห้าสิบเสียงแล้ว พวกนี้แต่งตั้งมาสวสองร้อยห้าสิบคนแต่งตั้งมาไม่เคยตรวจสอบรัฐบาลเลยตรวจสอบฝ่ายค้าน ซึ่งสวมีหน้าที่ตรวจสอบคนที่ใช้งบประมาณของประเทศก็คือรัฐบาลแต่สวกลับไม่ไปตรวจสอบรัฐบาลซึ่งมีงบประมาณของแผ่นดินมาใช้ในการบริหารจัดการเป็นคนใช้เงินภาษีไม่ตรวจสอบสวยุคนี้มาตรวจสอบฝ่ายค้าน ไปตรวจสอบรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณอะไรนู่นไปนู่นนะครับ นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนก็เหมือนกับพรรคสวคอยสนับสนุนรัฐบาลนักศึกษายังรู้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเลือกคนพวกนี้เข้ามาเป็นสวยังต้องได้รับเงินเดือนเราเป็นแสนอีก นะอยู่ครั้งละเท่าไหร่ห้าปีหรือไงอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นะสี่หรือห้าปี นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็อยู่ไปอีกตั้งนานตั้งหลายปีอ่ะ นะคัดเลือกมาคอยช่วยรัฐบาลแถม ไม่ได้ตรวจสอบกันก่อนรัฐบาลได้รับเงินภาษีอีกโอ้โหเอาเปรียบมหาศาล เนี่ยนักศึกษายังรู้ว่า กติกามันไม่เป็นธรรมไง นะครับยึดอำนาจเสร็จ มาตั้งพรรคพรรคทหารขึ้นมานะแล้วก็เอาทหารประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ คนมาเป็นสวรวมจากทั้งหมดสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็ยึดอำนาจเสร็จ ตั้งพรรคทหารตั้งพรรคทหารเสร็จเลือกตั้งคะแนนไม่พอดูดสสต่อ นะดูดสสคืออะไรครับก็คือการซื้อตัวสส อนาคตใหม่บ้างพรรคโน้นพรรคนี้เอาไปไง พวกอนาคตใหม่ก็มาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงประชาชนแต่ฝ่ายรัฐบาลเป็นไงก็ไปดูดมา เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจต่อไปก็คือการสืบทอดอำนาจ นะครับนักศึกษารู้หมดอะ รู้ทุกอย่างอะนะฮะเอ่อแม้กระทั่งสสขายตัวขายวิญญาณ ย้ายไปอยู่รัฐบาล นักศึกษาก็รู้ว่าคนพวกนี้จะต้องได้ประโยชน์ตอบแทนอาจจะได้เงินได้ตำแหน่งเขาก็รู้ คนพวกนี้ก็ไม่ได้มีจิตวิญญงวิญญาณอะไรนะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่านักศึกษาเขารู้เรื่องทั้งหมด นะครับแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มประท้วงกันทั่วประเทศแล้ว นะเขาก็ไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟังเออพ่อแม่ลุงป้านะอานะนี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ชาวบ้านบ้านนอกต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็ลูกๆหลานๆก็ไปอธิบายให้ฟังนะว่า กติกามันเอาเปรียบ เขาก็เลยต้องจุดเทียน เปิดแฟลชในมือถือ เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าพวกเขาต้องการความเปลี่ยนแปลง นะคนรุ่นใหม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง นะครับ ฝ่ายรัฐบาลหรือคนที่เชียร์รัฐบาลก็บอกว่าพวกนี้เป็นเด็กน้อยนะนะนะเป็นเด็กๆไร้เดียงสาไม่จริงครับ คนพวกนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารละเอียด นะฝ่ายเชียร์รัฐบาลบอกเออนักศึกษาพวกนี้ฟังความด้านเดียวโอ้ไม่จริงครับ นะพวกนี้เขาเล่นมือถือหมดเข้าไปใน Facebook YouTube เขาจะดู เพจไหนก็ได้ดูเพจทนายคลายทุกข์ก็ได้เพจเนชั่นก็ได้ เพจเชียร์รัฐบาลก็ได้เชียร์ลุงอะไรก็ได้เขาดูได้หมด นะเขาไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารด้านเดียว แต่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนำเสนอข้อมูลด้านเดียวมากกว่า นะนักศึกษาเนี่ยเขาสามารถจะเข้าเฟซไหนก็ได้ ดูหมด นะครับไม่ได้ฟังข้อมูลด้านเดียวนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเชียร์กองเชียร์รัฐบาลว่าอย่า อย่าไปดูถูกนักศึกษาเขามีสติปัญญาอายุก็สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบแล้วคิดได้แล้วมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว นะครับ นะ อันต่อไปเขาบอกว่ามีคนมายุยงปลุกปั่นนักศึกษา นะใครล่ะครับไปยุยงปลุกปั่นไม่มีธนาธรปิยบุตรเหรอไม่ใช่ เขาคิดเอง นะอย่างที่ผมบอกนะนักศึกษาไม่ใช่ควายไม่มีใครเขาไปยุยงไปไปปลุกปั่นอะไรหรอกครับไม่มีเขามีการศึกษากว่าจะเรียนจบมาอยู่จุฬาธรรมศาสตร์รามคำแหงขอนแก่นกรุงเทพรังสิตราชภัฏมหาสารคามเอ่อภาคใต้ภาคเหนือเชียงรายแม่ฟ้าหลวงทั่วประเทศหมด คนเหล่านี้เป็นการศึกษาเอ่อและก็เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาของชาติแล้วรู้หมด การเมืองการปกครองต้องเรียนครับตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วครับ ตอนผมเรียนรามคำแหงในปีหนึ่งก็ต้องเรียนเรื่องการเมืองการปกครองก็ต้องรู้ใครคือผู้ปกครองใครผู้ถูกปกครองระบอบประชาธิปไตยเรียนหมดรู้หมด มีการศึกษาดีติดตามข้อมูลข่าวสารใกล้ชิดนะ นะครับเขารู้หมดเขาไม่ได้ฟังข้อมูลด้านเดียวแล้วไม่มีใครมาปลุกปั่นอะไรเขาได้เขาคิดเองได้ นะครับอย่าไปคิดว่าอนาคตใหม่ไปปลุกปั่นธนาธรไม่ใช่หรอกครับ นักศึกษาพูดเหมือนกันหมดทุกคนว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่เมื่อวันศุกร์ สองศุกร์ที่ผ่านมานะครับการยุบพรรคคือฟางเส้นสุดท้าย นะครับฟางเส้นสุดท้ายในการที่เขาจะ แฮชแท็กว่าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว นะเขาจะไม่ทนแล้ว นะนักศึกษานิสิตเกษตรบอกอะไร นะเบื่อบางเขน นะอยากอยู่บางขวางก็คือหมายว่าเขาทำแฮชแท็กล้อเลียนว่า ติดคุกเขาก็ยอมไม่มีใครกลัว เพราะฉะนั้นรัฐบาลหรือว่าข้าราชการไม่ต้องไปข่มขู่แล้วครับนักศึกษาเดี๋ยวจะติดคุกต้องมีคดีความหมดอนาคตโอ้โหเขาไม่สนใจแล้วครับ นะแฮชแท็กเลยคำว่ากลัว แบบที่รังสิมันต์โรมบอกอนาคตใหม่ เลยคำว่ากลัวเพราะคนไม่กลัวติดคุกก็จบแล้วคุณจะทำอะไรเขา ก็เหลืออย่างเดียวคือตาย รัฐบาลจะไปอุ้มฆ่าใครเหรอไม่มีทางแล้วคงหมดยุคแล้วยุคนี้ไปดักยิงดักตีกระบาลเนี่ยโอ้โหผมว่าหมดยุคนะ นะจ้าง ไอ โอ วันละสามร้อย คอมเมนต์ด่านะโอ้โห นะครับ มันมันเป็นไปไม่ได้ นะครับยุคนี้นะครับนักศึกษาเนี่ยเขารู้ทันหมดแล้ว นะครับไม่มีใครไปปลูกปั่นเขาหรอกเชื่อครับเขาคิดเขาเองได้นะครับนะแล้วก็นักการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก รัฐบาลก็ไม่ต้องไปยุ่งฝ่ายค้านไม่ยุ่งปล่อยเข้าไปครับ มันจะแพร่กระจายมันไปเรื่อยๆนะแล้วไม่มีทางควบคุมได้รัฐบาล นะรัฐบาลต้องกลับไปคิดต้องทบทวนอ่ะ จะใช้วาทกรรมอะไรไม่กี่คน นะจ้าง ไอ โอ อะไรหมดหมดสภาพตอนเนี้ย นะครับมันจะไปเรื่อยนักศึกษานะไม่ไม่มีจบไม่มีสิ้นแล้วมันมันไม่จบอ่ะมันจะไปเรื่อย นะความศรัทธารัฐบาลก็จะน้อยลงก็ต้องกลับไปคิดดูว่าจะทบทวนยังไงจะลาออกจะปรับรัฐมนตรีจะอะไรจะเปลี่ยนวิธีบริหารแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก็ต้องไปคิดดู นะครับอืมนะครับ นะฮะเข้าใจนะครับ นะฮะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนักศึกษา ใช้สิทธิเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญผมไม่เคยส่งเสริมให้นักศึกษาทำผิดกฎหมายนะ ไม่เคยส่งเสริมให้นักศึกษาทำผิดกฎหมายนะฮะ ตราบใดที่นักศึกษายังใช้เสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญทำไม่ได้ครับ ทำได้ครับ นะผมสนับสนุนเลยอะไรที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทำให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องไปกลัวอะไรเนี่ยโควิด สิบเก้า อะไรไม่มีแล้วนักศึกษาก็มีวิธีการป้องกันไม่ต้องไปห่วงก็หรอกมารวมตัวกันเดี๋ยวเป็นปอดอักเสบอืมนะครับ ไม่ต้องห่วงเขาแล้วครับ ห่วงตัวเองนักศึกษาก็แฮชแท็กว่าอย่าห่วงฉันนะไม่ต้องห่วงฉัน ห่วงรัฐบาลจะรอดไหมล่ะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเดินยังไงเนี่ยคิดหนักกันหลังอย่างนี้จะปรับรัฐมนตรีไหมล่ะ มีพวกงูเห่าพวกอะไรต่างๆเข้าไปบานเลยต่อรองก็องค์เก้าอี้กันบาน รัฐมนตรีสีเทาสีดำจะว่ายังไงล่ะ นะครับก็ติดตามกันต่อไปว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้น อืม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองใน รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พี่น้องก็คงจะติดตามกันอย่าง นะใกล้ชิดอืม อืมนะครับ มีอะไรที่ไหน อืม นะครับดูกันต่อไปนะครับอืม ว่าอะไรยังไงกัน ต่อไป อืม ฟังประจำใน YouTube โฆษณาเยอะมากอ๋อไม่ใช่ละครับถ้าอยากจะฟัง YouTube ช่องทนายคลายทุกข์พิมพ์ทนายคลายทุกข์นะครับ แล้วเข้าไปกด Subscribe กระดิ่งไม่มีโฆษณานะครับ นะคุณคุณปุ้มนะครับใน YouTube นะถ้าจะดูของอาจารย์ช่องช่องที่เป็น Official หรือทางการพิมพ์ภาษาไทยทนายคลายทุกข์ นะครับนะนะครับจะมีรูปหน้าอาจารย์อยู่นะครับไม่มีโฆษณาส่วนที่มีโฆษณาแสดงว่าเป็นยูทูบเบอร์รายอื่นที่เอาคลิปของอาจารย์ไปเผยแพร่เข้าใจนะครับของอาจารย์ไม่มีโฆษณานะครับไม่ได้เปิดรับรายได้อาจารย์ไม่มีรายได้นะครับ นะครับนะก็เป็นยูทูบเบอร์นะฮะแต่ไม่แต่แต่ไม่ได้เปิดรับรายได้เข้าใจนะครับเพราะนั้นจึงไม่มีโฆษณา นะครับนะแจ้งไปหลายครั้งแล้ว อืม นายกอยู่มาห้าปีคนไทยยังจนอยู่อ่านะนายกฟังแล้วก็ลองไปปรับปรุงแก้ไขดูนะตอนนี้คนดูก็ แปดพันสิบ คนทาง Facebook YouTube ก็ สี่พันสองร้อย ก็รวมแล้วก็หมื่นกว่าคนครับ นะครับหมื่นกว่าคนนะครับคนดูของเราพร้อมกันทั้งสองแพลตฟอร์มนะฮะ นะครับใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด See First ถ้าเป็น Facebook ก็ต้องกด See First เห็นก่อนถึงเวลามันจะเห็นเลย แต่ถ้าเป็น YouTube ก็ช่องทนายคลายทุกข์ทำให้เป็นให้ลูกให้หลานเข้าไปดูนะไม่มีโฆษณาถ้าช่องอาจารย์แต่ถ้าช่องยูทูบเบอร์อื่นมีโฆษณานั้นเขาต้องทำมาหากินนะครับ YouTube โดนยิงแล้วอ๋อไม่เป็นไรแล้วมันอยากยิงก็ยิงไปนะครับนะอย่าไปซีเรียส อืม ผมมีเรื่องเดือดร้อนจะปรึกษาอาจารย์อ่าก็มีเบอร์อยู่แล้วนะครับใน Facebook YouTube นะครับมือถืออะไรก็ลองโทรมา เอ๋ปรินาคดีเงียบไหมไม่เงียบครับ เห็นได้ข่าวว่า อาทงอาทิตย์หน้าหรือไงเขาจะเริ่มมีการออกหมายเรียกแล้วนะครับนะผมทราบมานะ อาทิตย์หน้าหรือไงเนี่ยนะปิดประชุมแล้วนี่ จะเปิดประชุมอีกทีรู้สึกช่วงพฤษภาพฤษภาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจต่อนะ นะครับพฤษภาที่จะถึงเนี้ย กุมภามีนาเมษาพฤษภาอีก สามสี่ เดือนนี่ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจได้ต่อนะเปิดประชุมก็เร็วๆนี้ก็จะออกหมายเรียกเอ๋นะปารีณานะ อาจารย์เล่าเรื่องการเมืองต่อครับ อาจารย์ดูแม่ค้าก้มกราบกลางถนนอย่างเห็นแล้วครับ มันเงียบครับ นะครับแม่ค้าตามห้างต่างๆนี่ก้มลงกราบตะกราบเลยครับ มันไม่มีคนมาเดินไม่มีคนมาซื้อเลยจนแม่ค้าต้อง ก้มลงกราบกลางถนนเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วมันก็หดหู่มาก นะครับนายกลองเดินเดินไปดูแม่ค้าที่ทำไมเขาลำบากนะลองไปใกล้ชิดประชาชนดูบ้างนะ นะครับลองลองดูซิว่าเราไปฟังเสียงเขาเลยส่วนตัวนะ อาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วจะยุบสภาไหมมันก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มเสื่อมศรัทธาหนักขึ้นทุกวันนะ นะคือชนะเสียงในสภาแต่ประชาชนมันเริ่มเสื่อมอะเริ่ม เริ่มหมดความศรัทธานายกก็ต้องไปคิดดูว่าจะทำยังไงต่อไปนะ นะครับว่าจะเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการแก้ปัญหายังไงตอนนี้มันมันเริ่มหนัก อืม อืมมีคนบอกอะไรตำรวจเอ่อทำสำนวนปารีณาหายไม่จริงแล้วครับอย่าไปเชื่อครับ ไม่จริงสำนวนไม่ไม่หายแล้วครับอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อข่าวสารตำรวจไม่ทำหายแล้วครับ นะเอาเอาเอาข่าวจริงนะอย่าเอาข่าวปลอมไม่มีครับเชื่อผมนะไม่มีใครสำนวนหายนะ อืม เออไม่หายนะครับสำนวนไม่หายนะครับอย่าไปอย่าไปเชื่อนะฮะ คดีทวีสำนวน อะไรหายเลยครับไม่หายครับไม่หายสำนวนนะเอ๋เขาก็ดำเนินการอยู่ตำรวจทำงานอยู่ นะครับไม่หายนะครับอืม เงียบมากค่ะอาจารย์หนูขายของมายี่สิบปี ตกมาปีนี้หนักมากอืมจริงครับจริงครับตอนนี้ลำบากลำบากมากต้องช่วยเหลือตัวเองประหยัด นะนะจากเดิมกินข้าวสามมื้อก็ลดลงสองมื้อนะ อืม รัฐรัฐบาลยิ่งดิ้นยิ่งเสื่อมอ๋อนะครับนี่ความเห็นนะ ยุบสวเลือกคนเดิมอีกอ่ะอ่าจริงๆสวเนี่ยควรจะแก้ไขกฎหมายไม่ควรมีอำนาจในการเลือกนายก เพราะมันดูไม่แฟร์เอาเปรียบเอาเปรียบเพื่อนอ่ะมีเท่ากับว่ามีคะแนนตุนอยู่สองร้อยห้าสิบเอาเปรียบอ่ะ นะ เอฟ ซี ขอนแก่น รอดูอ่าดูอาจารย์อยู่ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษตีสามโอ้โห นะคุณอะไรเนี่ย สุกัญญาตีสามนะตื่นมาดูอาจารย์เดชาเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากเลยเนี่ย โอ้รักกันมากอยู่อยู่อังกฤษนะครับตีสามลุกขึ้นมาดูนะครับ นะแม่นะครับแสดงว่าห่วงใยประเทศชาติมาก บัญญินอ๋อบัญญินนะครับตะกี้เพิ่งคุยกับอดีตผู้พิพากษาไปวิ่งด้วยกันเนี่ย คือคุณบัญญินเนี่ยนะแกก็เป็นตำรวจเก่าเป็นนักการเมืองแกก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอ่าอิทธิพลมีบารมีมากพอสมควรอ่ะ คดีนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายเขาวิเคราะห์กันนักกฎหมายทั้งตำรวจอัยการ นะอดีตผู้พิพากษาต่างๆทนายเขาก็นะถ้าถามผมคดีนี้ไม่น่ารอด นะคดีนี้บอกตรงนะคดีคุณบัญญินไม่น่ารอดพยานหลักฐานมันชัดมีทั้งวงจรปิดขณะอุ้ม นะมีภาพขณะไปเจอมือปืน มีทั้งคำซัดทอดมีทั้ง ดี เอ็น เอ กะโหลกแหวน ผมว่าคดีนี้ไม่น่ารอด โดนประหารชีวิตอยู่แล้วถ้าถามผมนะ เพราะเป็นการฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนไม่น่ารอดแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบัญญินยังไม่รับสารภาพ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดคดีบัญญินเป็นเรื่องที่อุกอาจมาก นะครับ เนี่ยในฐานะที่เป็นทนายเนี่ยผมมองว่ารอดยากแต่ก็ไม่เป็นไร บัญญินเขาอาจจะมีหลักฐานเด็ดในการที่จะเอาตัวรอดก็ได้ก็ว่ากันไปแต่ถามผมไม่น่ารอดครับยาก เอ่อไฟฟ้าดับบ้านผมฉะเชิงเทราว่าผมก็คนฉะเชิงเทราแปดริ้วนะก็แจ้งการไฟฟ้าเลยแจ้งเลยครับแจ้งเลย การไฟฟ้าไม่รับก็แจ้งตำรวจก็ได้แจ้งกู้ภัยก็ได้ให้เขาช่วยประสานนะ อืมสสรัฐบาลรัฐมนตรีแสนสองไม่พอกินโอ้โห นะ มีรัฐมนตรีคนหนึ่งที่โดนอภิปรายบอกเงินเดือนแสนสองไม่พอใช้อะและประชาชนหมื่นกว่าบาทแล้วมันจะอยู่ยังไงวันละสามร้อย คือบางสิ่งบางอย่างคนเป็นรัฐมนตรีเวลาเวลาพูดเวลาอะไรเนี่ยก็ควรต้องคิดหน่อยนะอืม นะครับบอกแสนสองไม่พอใช้นะอืม